สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับพบกันในคลิปที่สอง ฝนตกนะครับนี่ประมาณหกโมงครึ่งนะครับตอนนี้มารอดูหนัง ยังไม่มี พนักงานหนังมาเลยนะครับ <laughs> หรือว่าเจ้าหน้าที่หนังหำน้อยไปไหนเนี่ย เออหำน้อย Channel ก็ไม่ไม่มานะ เออ เงียบเลย แต่แต่คนก็จะกลับมาดูหนังอยู่นะเห็นถามชาวบ้านแถวนี้ว่าเออจะมาดูหนังอีกไหมเขาก็บอกว่ามาอยู่ครับแม่ค้าตรงร้านตรงนี้ เดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งนะครับ ว่า จะมาทดสอบเสียงกันหรือยังเพราะว่าฝนก็เริ่มมาแล้ว <laughs> บรรยากาศ เดี๋ยวเอาบรรยากาศไปฝาก เอฟ ซี หน่อยครับเพราะว่าไม่ได้ดูนานแล้วหนังกลางแปลงนะเดี๋ยวรอรอ ถ้าฉายไม่ดึกมากเราอาจจะดูได้ดูตอนฉายนะตอนหนังตัวอย่างใหม่ๆนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งตอนนี้ฝนก็เริ่มปล่อยๆแล้วป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กละน้องพรน้องพรบอกว่าแล้ววังสี่โมงกับพากันกลับเมื่อเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านบ้านโนนหนองบ้านหนองว่าเนาะ ตำบลหนองไฮ
แต่ว่าสิบ่ ว่าสิบ่มาเร็วนะครับ
เนี่ยสีซ้ายยังม่วงบัดนี้
ก็นี่แหละครับค่ำมากก็เอาเลย
เอาเลยบ่โอ้สิได้เบิ่งหนังอยู่ทุกคันมาแล้วครับหนึ่งคนนะครับไปกินข้าวกันมา
เพราะว่ามันงานแก้บนเนาะมันบ่มีไผว่าง
แกบนไปซ้ายเลย
แม่นครับเราก็
คือยังมาแต่เว้นอยู่โมมาบางสี่โมงก็แล้วเร็วอยู่ตัวแต่ต่างอุปกรณ์
บ่ครับก็มาเร็วอยู่แต่ว่า หมายถึงว่า ตอนแรกก็ว่าสิมาแลงๆนะครับ
อืม
แต่บัดเทื่อนี้ก็เพิ่นว่าเอาไปตั้งไว้ให้เขารู้แหน่ก็เลยเอามาตั้งไว้เร็วแหน่
ผู้ใดเฒ่าแก่
แม่นครับ เพราะก็ช่วง
<laughs>
อันนี้เที่ยงช่วงบ่ายเขาเจ้าก็มา เที่ยวมาหยังนำนะครับ
อืมอ๋อมีคนเอ่อมาไหว้พระเนาะอยู่ในพระธาตุหนุนดวง
มันก็มาเรื่อยๆมาตลอดซุมื้อ
อืมจะคนมื้อนี้จะคน
มีหาคนครับอยู่อยู่ไกลบ้าน
โอ้ เต็มแม็กคือกันตัวนี้คนงาน
ครับก็อยู่บ้านตลอดครับ
โอ้ทีมงานมันก็ซ่าแน่นอนงานช่วงนี้
แม่น
ซ่าแห้งยาวแห้งยืดเลยทุกหน่วยเนาะ
แม่น
นี่ก็งานเก็บบนมันก็ไปถ่ายอยู่พมพด เพิ่นว่าอันนี้ นี่บุญมาสิมาสายอยู่วันที่เก่าเพิ่นว่า นี่ครับ
ว่าก็ มัน มันบ่ค่อยมีงานครับช่วงนี้
อืมช่วงธรรมดาธรรมดาแต่ว่าปีนี้โรยไปเบิดเลยเนาะบ่คือปีกายเด้ปีกายยังมีเรื่อยเด้จนฮอดแบบว่าเข้าพรรษาเลย
แต่ว่าปีกายผมมีจุดเข้าพรรษาเลย
เนาะ โอ้ก็แปลกดีคือกัน เอาละครับทีม
ปีนี้ก็บ่ค่อยมี
ข้อมูลจากทีมงานหนังก็ตรงกับผมอยู่นะครับทีมงานหนัง
ปีนี้
ฉายาอาจารย์พรนะครับนี่อาจารย์พร
ผมมีอยู่สามงานในเดือนนี้
สามงานอย่าง
ก็ ก็มื้อนี้แก้บนงานแรกแล้วก็สิบสี่ก็หนังอยู่กันทรลักษ์
โอ้ไก่เออกัน
ตัวตัวนั้นตัวกันส่วนใหญ่
ได้เห็นบุกอยู่เห็นบุกไว้อยู่ตัวนั้นสุดใหญ่
แม่นแล้วก็สิบหก
กันทะลัก
สิบหกก็ลงหมอลำครับ
โอ้อยู่ใส่กันทะลัก
เออ บ่บ่ครับอยู่ยังสูงครับ
อืมสามงานเหลืออยู่สามงานเฉพาะเดือนกรกฎาคมนี่บ่
มีอยู่สามงานครับเพิ่งเขามันเพิ่งเขาไล่ๆกันนะ
เออ อืมอืมอืมก็ยังดีอยู่ตัวละก็ยังดีอยู่เพราะว่าโอ้มันคือยังหดไปเลยไหมช่วงหลังสงกรานต์มาเนาะงานหดดีๆในบุกหนังกลางแปลงแท้ๆก็บ่เห็นหลายเด้อล่ะ
มันก็บ่ค่อยมีครับเพราะว่าเดือนเดือนนี้ปีนี้หมดเร็วแรง
บ่ปีที่แล้ว เนาะเคยไปไปเล่งต้นปีนะ
แม่น แม่น
เล่งแห้งต้นปีนี่โอ้รับต่อเนื่องรับต่อเนื่องเลย
อาจสิเป็นนำปีนำก็ได้ครับผมว่า
อืมอืม
มันปีแบบช่วงเขาเจ้าเฮ็ดมาเป็นช่วงนี้ก็มีจั่งซี้นะครับ
อืม เป็นช่างไฟคือเราเลยเนาะนี่ระบบไฟเป็นวะ
ทุกอย่าง
เออทุกอย่างโอ้ว่าแต่เป็นไฟอย่างเดียวโอ้นะครับ
เพียงแค่ว่า
น้องพรน้องพร
เพียงว่าหน่วยนี้
อืม
เจ้าของเบิ่งหลายแล้วก็เลยปล่อยให้หำน้อยหน่วยหน่วยหนังไปเลย
อืม อืมทำหน่อยมันก็เป็นไอ้ไป ครับอืมแยกกันแน่
แยกกันแหน่
ใช้ใช้ทั้งรถเลยตัวมันนี่ กันกันดีกว่าแก่เนาะ สบายเลยบ่ต่างสแตนเลย
มันก็ คือว่ามันลงส่ำนี้มันได้ลงของหลายนะครับ
เอาแล้วเอาเหล็กไปกล้องไว้อย่างนั้น
ก็คือซุมนั้นมันอยู่ทางหลังครับ
เออก็เลย
ก็ต้องเอาลง
ว่าแต่สีลงจอใหญ่หรือว่าผิดพลาดกันอย่างไรก็คืออันนี้ลงซ้ำนี่เนาะ
ของมันอยู่ในรถบ่ได้เอาของลงนะครับเพราะว่า
อืมคำมาก็จะใส่เลยหกทุ่มหนึ่งนั่งใส่แล้วมั้งนี่
แม่นครับ ครับก็
ใช้ออกกับใจจัดเลยเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวรอชมกันนะครับนี่เนี่ยใช้ผู้เดียวดิขันนี่สีตามมาอยู่บ่
เดี๋ยวเพิ่นก็มามือสายเพิ่นมาครับ
เออทำหน่อย
เจ้าของเจ้าของเพิ่นเจ้าของเพิ่น
มาเองเลยบ่เจ้าของ
แต่บ่ไอ้เจ้าของหนังเจ้าของหน่วยเจ้าของหน่วยคำน้อย
โอ้เจ้าของหน่วยทำหน่วยทำหน่วยอ่าเดี๋ยวรอรอชมหนังกันนะครับนี่เจอแล้วครับ นี่ว่าศิศิราคล้องอยู่นี่
เพราะว่าผมผมบ่แม่นเจ้าของหน่วยเดะนี่ผมบ่แม่นเจ้าของหน่วยหนัง
เอ อไปไปได้ทุกงานฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์อืม
ผมแม่นเจ้าของหน่วยหนัง
อืมฟรีแลนซ์เออเอาเดี๋ยวรอชมกันนะครับ ว่าจะถึงก็จะฉายเลยข้อดีก็อยู่ตรงนี้แหละครับแต่ว่าไฟก็ไม่ได้ติดเป็นวันนี้
ติดแต่ไฟตรงไฟปลาย
แต่ไฟทงเนาะ ก็ง่ายดีเลยล่ะมันง่ายๆดีแบบกลางแปลงอยู่เก่า นะครับอ่าเดี๋ยวรอชมหนังกันนะครับนี่
เพราะว่ามันก็บ่ค่อยได้เปิดเนาะครับ
อืมว่าใครได้เปิด
แม่นบ่ค่อยได้เปิดส่วนมากก็เอาเลย
อืมส่วนมากก็เอาเลยงานแบบนี้เนาะ
เนี่ย
มันถือหวยบ่หรือจังได
บ่ครับก็เพิ่นเรื่องงานเรื่องหยังนี่ล่ะครับการงานหน้าที่การงาน
โอ้ การงานอาชีพเนาะโอ้ครับอยากหูนะก็เลยถามท่านผู้ชมว่างานแก่บนหยังบนหยังเพื่อ สิได้หูนะครับเนาะ
เพิ่นก็บอกผมไว้เป็นเดือนพู้นล่ะแต่ว่าเพิ่นหามื้อ
บ่ อืมรับงานเป็นเดือน อ่ะ
รับไว้เป็นเดือนแต่ว่ามื้อบ่ทันรู้ว่าซั้น ก็
อืม
ก็อยู่ในบ้านนะครับอยู่บ้านเจ้าของ
เหมาะสม อ๋ออยู่ในบ้านน้องหวาหรือบ้านน้องไห้
แม่นครับบ้านหนองหว้า
บ้านน้องหวาเนาะอืมบ้านบ้านของหน่วยบุญมานี่แหละครับ เอามาฉายสมโภชนะครับ ข้าง พระธาตุหนุนดวงตรงนี้แหละครับนี่ ฝนตกพรำๆมาเฝ้าหนังอีกจอนะครับ อ่ะเพื่อท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์นะครับนี่ ทีมงานกำลังจะไปเปิดไฟส่องสว่างนะครับแล้วก็จะเปิดเพลงนะครับรอ คนฉายหำน้อยนะครับนี่ วันนี้ฉายบนรถนะครับ อ่านี่ครับรถหนัง ฉายด้วยหนังอ่าให้ถึง บรรยากาศ เครื่องใช้มาแล้ววันนี้ โอ้นี่ต่อแล้วครับ รอ นี่ครับมาแล้วครับ ไฟไฟบุญมามูวี่นะครับ
อันนี้มื้อนี้สองเรื่องครับ
อ๋อวันนี้อ๋อลืมไปครับวันนี้สองเรื่องงานแก้บน เออตัวนี้ถามเป็นความหูเด้อ เอฟ ซี มันถามมาว่า
ครับ
พวกลำโพงลำยางนี่เปียกฝนบ่เป็นหยังเนาะ
บ่ครับมันก็บ่เป็นหยังครับ
บ่บ่เป็นหยัง นะครับไม่
แต่ก็แต่ว่าพวกเสียงกลางนี่ก็อาจจะเป็นอยู่ครับ
อืม
แต่เราปกไว้ก็บ่มีบ่มีปัญหาหยังครับ มันก็มันก็ดังคือเก่าแต่อาจสิบ่ชัดปานใด
อืม อืมระวังน้ำเข้าเนาะ
แม่นครับ
คุ้มๆไว้หน่อยหนึ่งเฉ
แค่เวลาฝนมันสาดนะ
อืมเฉพาะเสียงเสียงกลางนะครับแต่แต่เบสไม่เป็นไรอืม
ถ้าตั้งอะน้ำเข้าอยู่แล้วครับ ถ้าตั้งแบบนี้
อืม
แต่ถ้าแขวนน่ะ เปอร์เซ็นต์มันเข้ายากครับ เพราะว่ามันเข้าไปน้ำมันก็ไหลลงคือเก่าครับเพราะว่า
ไหลลงอ๋อถ้าตั้งแบบนี้
แม่นครับ เพราะว่าแขวนขึ้นไปคือตู้องศามันเอียงอยู่แล้วนะครับ
อืมมัน
คือมันไหลลงหน้าอยู่แล้ว
ครับอืมนี่คือความรู้นะครับจาก อ่าอาจารย์พรนะครับน้องพรที่ ประสบการณ์มากมายในการทำเครื่องเสียงแล้วก็เป็น Sound Engineer นะครับหรือว่ามือ mix นะครับไปหลายงานหลายที่นะครับ อ่านะครับ รับ หลายที่ด้วยนะครับมือ mix นะครับมือ mix ของบุญมานะครับ ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะครับ ใกล้ชิดกับอาจารย์พร <laughs> อยู่กันสองคนนี่แหละครับ <laughs> เหมือนมาฉายหนังกันสองคนเลย <laughs>
อกเอว
อ่านะครับทีมงานหำน้อย Channel มาแล้วนะครับเมื่อกี้ทักทายกันในไลฟ์สดนะครับตอนนี้ก็จะเป็นการทดสอบแสงนะครับ
วาสนา
ช่วงนี้นะครับ
ของอายแน่นะ ได้ไหมคนดี
อ่าพามาใกล้ชิดบุญมาภาพยนตร์นะครับวันนี้ฉายแก้บนสองเรื่องนะครับ
ได้บายสี สู่ขวัญรำนา โอ้ยพี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สมัยนี้มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าบุญ ยอดเปิดใจแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
เขาจะเย้ยขอโทษเราอ่อนแอ อันบุรุษมีมากมายในโลกา
โชใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าชี
คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาพันเข้าใจว่าน้องเป็นนางนางสอนจนหลงสาวพลาผู้ขาดังดินถึกลิ้นดาวจนว่าลืมขาความหลังครั้งเก่า ชาติแต่ปีละแม่นเอาอย่างทานวันจากนั้นจุดย่อยอยากยาแสนอัศจรรย์ใจเจ้า ถ้าจังเป็นคุณอันใคือได้ไกลหรือไผจองเจ้าจังลองมาให้ยืนทาบเคียง
ลงสู่จอแล้วนะครับ ทีมงานหำน้อยนะครับ กับน้องพรนะครับ มือมิกกับมือฉายนะครับทำงานร่วมกัน ลงสู่จอแล้วครับ เจ้าบ่าววันมานะครับหำน้อย สองเดือนแล้วนะก็ยังมาอยู่เออฉายแล้วครับลงสู่จอนะครับ ตัวอย่างของบุญมาภาพยนตร์
It's a one-off. No, no, and no. Who's a journalist?
I have resigned my position here.
Not interested. twenty grand says you are. Welcome to Pandonia.
President Venegas, so nice to meet you.
ฉายจงฝนตกพอดีนะครับฝนฝนมาพอดี
You approve?
Ah, great.
Vámonos!
โอ้ สุดยอดนะครับ ระบบเสียง
Ow! What the hell just happened?
Your one-man security detail happened. He's a hero.
I'm with the president of a country in the middle of a coup. This is the scoop of a lifetime.
You gotta be alive to have a scoop for a lifetime. We never should have come. Let's go.
You can't just leave him.
One. Run!
Ready to go, I don't know how to stop. When you start at the bottom, only way to go is up.
I'm just doing my job.
Do you need help?
I get up again, man, I got to win. I get up again, man, I got to win.
Go for Pandonia! Hey, not the time for coaching, man!
Oh, oh my God.
Oh, color me impressed, Mister Petit.
ฝนตกครับ
Not petit at all.
สุดยอดเลยเริ่มมาแล้ว
Tell me you got that! Run!
ป่านี่ คันเจ้าได้เบิ่งหนังเรื่องนี้แล้ว ข้อยอยากสิบอกเจ้าว่า ข้อยฮักเจ้าหลาย
มึงอย่าไปถามมันหลายไอ้ปานี่มันบ่กลับมาดอก มึงต้องเริ่มต้นใหม่กับคนที่ใช่เด้เพื่อน มึงมักไผมึงก็เปิดใจจีบเขาไปเลย
อ้ายคนบ้านนี้ติ นางเคยเห็นหน้าอ้ายอยู่ไสนี่ล่ะ
เห็นอยู่ไสก็ ซ่างมันเถาะ
ยินดีที่ได้รู้จักซั้นนะ อ้ายทองคำ
ยินดีก็ยินดี
เจ้ามีเบอร์โทรบ่
บ่มี
เฟซ
บ่มี
ฝนตกนะครับฝนตก
LINE
บ่มี
Instagram
ก็บ่มีคือกัน
อืม
คันกูสิจีบสาวกูต้องเฮ็ดจั่งใดวะ
ห่วย นั่นว่าแล้วบางนี้กูว่าแล้ว หมู่กูมีความลับในสุดว่ามึงเชื่อกูหรือยัง อีป่านี่บ่ได้ฮักมึง
พ่อใจเย็น
ลูกหลานมาหักกันเจ้าก็ยาวเดียวร่ำไรคอยนี่ให้เอาผู้ใหญ่มาคุยกันเอาเลยนะผู้ใหญ่บ้าน
พวกเล็กน้อยโม่หันมันหลักไปกูไปต้องหักต้อง ปอบข้าไปฟาดเพื่อตี
คือลูกผู้อื่นไปหาผัวหาเมียเอาลูกเอาเต้ามาให้พ่อให้แม่เลี้ยง
เรียนจบแต่บ่มีงานเฮ็ด มันก็ส่ำบ่ได้เรียนนั่นล่ะ
เจ๋งความคิด มึงเคยฮักไผแบบจริงจังบ่วะ
กูก็ให้ทิ้งเลย
เพ่นเด้ ยามใดก็สิมีครอบครัวนำเขา
แม่อยากสิขอให้อีหล่าแต่งงานกับท่านนายกหนุ่ม
วันนี้มาลุยฝนกับบุญมาภาพยนตร์จริงๆครับทีมงานหันหำน้อยชาแนลนะครับ
ก็ขออาบน้ำเลย ป่านนี้มันกลับมาแล้ว มันอินดีหรือบ่อินดีเว้ยเพื่อนความหักคือ มึงนะหักอีใดมึงก็ไปหลอนมาสีสีเศร้าสีแรงสีมันเบื่อมันบ่เบื่อแสดงว่ามันน่ะหักมึงจริง
โคตรลึกเลยว่ะเซียว
คุณมีพรสวรรค์คุณครี จากที่เคยมีแต่วัชพืชรกร้างคุณทำให้มันกลับมามีชีวิต
คุณนายปาร์เกอร์กับฉันเป็นเพื่อนกัน
ฝนตกครับหนักนะครับนี่
เธอเป็นคนเดียวที่คอยดูแลฉันฮาร์ดดิสก์ของคุณที่แกรัก
ฉันเพิ่งได้ข้อความบอกว่าคอมฉันมีปัญหา
ได้เลยครับคุณเราจัดการให้
โอ้หนักหนักหนัก
เธอยิงตัวตายเมื่อวานนี้
นี่คือพื้นที่ส่วนบุคคล
พวกเรารู้ไหมที่นี่มันคืออะไร call center หลอกลวงต้มตุ๋นคน
ไอ้หนุ่มฉันจะนับถึงสาม
หนึ่งสองสาม เรียบร้อย นับถึงสามแล้วนะ
งานต้อง save ด้วยการปิดประตูนะครับ
การขึ้นกับคุณใช้ฟอร์ดและฟิ
โอ้ผมต้องไปดูเฟื่องฟ้านะครับบรรยากาศหนังกลางแปลงฝนตกวันนี้นะครับ โอ้นะครับอ้าวผมลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับบรรยากาศหนังกลางแปลงบุญมาภาพยนตร์ หลังคารั่วด้วยอ่ะ
มองว่านี่เป็นฝีมือคนคนเดียว
ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
และสิ่งเดียวที่แกรู้คือมันเป็นคนเลี้ยงผึ้ง
กลับบ้านก็เดินกลับบ้านไม่ได้ครับผมขอบคุณทีมงานของบุญมาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับฝนตกฝนตกครับ
คนที่มันจะไล่ฆ่าจนมาถึงเรา
โอ้ลมลมลม ครับเฟื่องฟ้าโอ้ นี่เปียกไหมเฟื่องฟ้าดูหน่อย ดูหน้านี่ครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับเบื้องหลัง
มันหนาวแล้ว
เบื้องหลังการถ่ายทำโอ้ย พาลูกสาวผมมาลำบากครับผม <laughs> เอาละครับฉายลงสู่จอแล้วครับนี่โอ้ สู้จริงๆเลยหนังกลางแปลงโอ้สุดยอดครับ
ลมมันแห้ง
ลมแรงลมแรง
เซียวลิงยี่
นักเตะเสี่ยวเลียมยี่ไปเราลากลับบ้านขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันลากันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ฝนตกหนักมากเลยต้องวนหาเฟื่องฟ้ามาหลบฝนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงตรงโดมตรงนี้นี่โอ้หนัก น้ำจะท่วมเลยครับนี่ ไปครับกลับบ้านครับ พอเห็นหง
แต่ว่าตัวอย่างนะคะทุกคน
โอ้นี่ขากลับนะครับจากไทยหนังกลางแปลงนะครับนี่เรา กลับกันสองทุ่มหนังฉายทุ่มครึ่งนะครับทุ่มสี่สิบกว่านาทีตอนนี้ก็เป็นขากลับของเรานะครับนี่ก็จะได้ เห็นถึงความพยายามมุ่งมั่นนะครับก็ฝากกดติดตามเลยนะครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือทาง YouTube นะครับทุ่มเทมากครับผม มองไม่เห็นทางเลยเมื่อกี้ลมแรงมากหาเฟื่องฟ้าไม่เจอน้ำท่วมเยอะแล้วนะครับเมื่อกี้ ออกมาไม่ได้หรือลมมันแรงแล้วผมฝนมาหนักนะครับ บรรยากาศการกลับบ้านนะครับเดี๋ยว